อีกครั้งกับความสำเร็จการฝึกอบรมพิเศษเยี่ยมไร่ชมสวนที่ได้นำนักธุรกิจแอมเวย์เดินทางไปสัมผัสประสบการณ์จริงจากเกษตรกรชาวสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอมเวย์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่าแปดสิบ นิวทริแพน เอ จี นิวทริแพน เอ็น พี เค Plus นิวทริแพน Soy Plus นิวทริแพนแคลเซียมโบรอนที่ได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน และครั้งนี้ได้นำนักธุรกิจแอมเวย์มาที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยในวันแรกจะเป็นการบรรยายพิเศษเรื่อง การจัดการธาตุอาหารพืชโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรยงยุทธโอสถสภาอาจารย์พิเศษภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนให้เกียรติมาบรรยายในครั้งนี้ซึ่งได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากนักธุรกิจแอมเวย์ หลังจากจบการบรรยายพิเศษแล้วก็เข้าสู่ช่วงของการแบ่งปันประสบการณ์การทำธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอมเวย์โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์อุไรและอาจารย์สุเทพคู่สกุลนิรันดร์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหารสองผู้สถาปนาซึ่งได้รับความสนใจจากนักธุรกิจแอมเวย์ทุกท่านเลยทีเดียว วันที่สองนำท่านนักธุรกิจแอมเวย์ออกเดินทางไปสัมผัสประสบการณ์จริงในการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรของแอมเวย์โดยมีอาจารย์อุไรและอาจารย์สุเทพคู่สกุลนิรันดร์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหารสองผู้สถาปนาและทีมงานเป็นผู้นำชม
วันและมากกว่าล้านใบที่เราได้ร่วมชื่นชมเกินกว่าฝัน
จุดหมายแรกก็คือสวนปาล์มซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากคุณบุญมีคุณทองสาบุญชมเจ้าของสวนพาชมพร้อมให้ข้อมูลและเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอมเวย์ที่ทำให้สวนปาล์มของเขาสมบูรณ์ซึ่งได้รับความสนใจจากนักธุรกิจแอมเวย์เป็นอย่างมาก จากนั้นก็เดินต่อมายังนาข้าวซึ่งมีคุณเหลาสิงโทคุณเวียงสมศรีเจ้าของนาให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองพร้อมทั้งให้ข้อมูลการทำนาข้าวและเทคนิคใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอมเวย์ที่ทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพขายได้ราคา หลังจากได้รับทราบเทคนิคและข้อมูลแล้วทีมงานของอาจารย์อุไรและอาจารย์สุเทพคู่สกุลนิรันดร์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหารสองผู้สถาปนาได้นำนักธุรกิจแอมเวย์ชมแปลงนาข้าวซึ่งสร้างความประทับใจให้กับนักธุรกิจแอมเวย์ทุกท่านเลยทีเดียว หลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้ว ก็นำนักธุรกิจแอมเวย์มาที่สวนยางพารา เสียงดนตรีที่คลอเคล้าด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง เป็นการต้อนรับที่จริงใจจากคุณทองคำ คุณเครือวันพรหมแสง เจ้าของสวนยางพารา ซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้น สัมผัสถึงความอบอุ่นจากการต้อนรับแล้ว เจ้าของสวนก็ได้พานักธุรกิจแอมเวย์ทุกท่าน ชมสวนยางพร้อมอธิบายเทคนิค และขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอมเวย์ทำให้สวนยางของเขาสมบูรณ์ เต็มเปี่ยมด้วยน้ำยางที่มีคุณภาพ จากนั้นเจ้าของสวนยังสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรของแอมเวย์ซึ่งได้รับความสนใจจากนักธุรกิจแอมเวย์เป็นอย่างมาก เต็มอิ่มกับสวนยางพาราแล้ว ก็เดินทางต่อมายังสวนฝรั่ง ซึ่งคุณเตือนใจชิดชมเจ้าของสวนใจดี ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง พร้อมกับอธิบายเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรของแอมเวย์ในการดูแลสวนแห่งนี้ทำให้ผลผลิตของเขามีคุณภาพขายได้ราคา พร้อมกันนี้ นักธุรกิจแอมเวย์ยังเพลิดเพลินกับผลผลิตที่ทางเจ้าของสวนได้จัดเตรียมให้ลิ้มลอง พร้อมจำหน่ายให้กับนักธุรกิจแอมเวย์ในราคาพิเศษอีกด้วย สุดท้ายของการเดินทางในทริปนี้ก็คือ ไร่มันสำปะหลัง ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักธุรกิจแอมเวย์ไม่น้อยเลยทีเดียว คุณจำรัด คุณจิราวันพะวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของสวน ได้อธิบายเทคนิคการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอมเวย์ในการดูแลสวนแห่งนี้ ที่ทำให้ได้ผลผลิตที่น่าประทับใจกับสวนแห่งนี้ สองวันกับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จริงของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรแอมเวย์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่าแปดสิบ นิวทริแพน เอ จี นิวทริแพน เอ็น พี เค Plus นิวทริแพน Soy Plus นิวทริแพนแคลเซียมโบรอน ที่ให้ทั้งความรู้ ความสนุกสนาน ความประทับใจ และเชื่อว่ากิจกรรมเยี่ยมไร่ชมสวนครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจที่จะนำมาสู่ความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์